สวัสดีนักศึกษาที่รักทุกคนนะคะ ช่วงนี้สถานการณ์ COVID-19 การติดเชื้อไวรัสโคโรนาก็เป็นปัญหาสำคัญของประเทศเรา ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยที่เป็นปัญหาเรื่องของโควิดนะคะ ทั่วโลกนะคะกำลังเป็นปัญหาที่สำคัญ พวกเรานะคะนักศึกษาทางด้านของวิทยาศาสตร์สุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการแพทย์ กายภาพบำบัด ก่อนที่จะเข้ามาสู่หลักสูตรทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพอาจารย์เชื่อมั่นนะคะ จิตใจของพวกเรานะคะเป็นผู้ที่มีความเอื้ออาทร อบอ้อมอารี และก็เป็นผู้ที่เสียสละนะคะเพื่อเสียสละในการดูแลพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นนะคะสถานการณ์อย่างนี้นะคะเราเรียนรู้ในเรื่องของการป้องกันตัวอย่างดี เพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องกลัวนะคะ ใช้ความรู้มาตรฐานทางด้านของความปลอดภัย ในการดูแลตัวเองให้คำแนะนำกับผู้อื่นแล้วก็ดูแลสุขภาพของคนที่อยู่ข้างๆเรา นำความรู้ที่เราได้ร่ำเรียนนะคะไปใช้ให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ไม่ต้องตระหนกนะคะ วิตกกังวลในเรื่องของสถานการณ์ของโรคระบาดในรอบนี้ เพราะไม่ใช่เกิดครั้งแรกนะคะ แล้วก็จะเป็นการที่เราได้เรียนรู้จากสถานการณ์จริง เพราะฉะนั้นอาจารย์อยากจะฝากพวกเราให้ทันโรคนะคะ เรียนรู้สถานการณ์แล้วก็นำความรู้มาใช้ในเรื่องของ การดูแลการตรวจวิเคราะห์ การพัฒนาเทคโนโลยีให้ทันสมัย เพื่อที่เราจะได้ก้าวทันโรคนะคะ ติดตามแล้วก็รักษาแล้วก็ช่วยดูแลชีวิตของพี่น้องประชาชนของคนไทยเรานะคะ ประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่ได้รับการยอมรับทางด้านของระบบสาธารณสุข จะเห็นว่า ผู้เสียชีวิตจากเรื่องของ COVID-19 นะคะ น้อยมาก แล้วก็ได้รับการยอมรับในเรื่องของการตรวจวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการ การดูแลของแพทย์พยาบาล เทคนิคการแพทย์ แล้วก็บุคลากรทางด้านของสาธารณสุขนะคะ รวมทั้งทางด้านของกระทรวงมหาดไทย เจ้าหน้าที่ในด้านขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ อสม แล้วก็นายอำเภอผู้ว่านะคะ รวมทั้งที่สำคัญที่สุดก็คือท่านนายกรัฐมนตรีคนเก่งของเรานะคะ ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สถานการณ์บ้านเราณตอนนี้นะคะ ได้รับการคลี่คลายก็เพราะท่านนายกคนคนเก่งของเรานะคะ ขอพวกเรานะคะ ยึดมั่นแล้วก็ถือปฏิบัติให้เป็นมาตรฐานในเรื่องของความปลอดภัย ตามนโยบายตามพระราชบัญญัติตามพรบที่ประกาศแล้วก็ไม่ฝ่าฝืนนะคะรวมทั้ง นำความรู้ไปใช้ในเรื่องของการให้ให้คำแนะนำแก่พี่น้องประชาชนนะคะท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ของเรานะคะท่านมีความเป็นห่วงเป็นใยตอนนี้เรื่องของการจัดการเรียนการสอนเราก็มีการเรียนการสอนออนไลน์นะคะเนื่องจากเราเป็นวิชาชีพทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพแล้วเราต้องฝึกทักษะประสบการณ์ทางด้านวิชาชีพนะคะต้องฝึกจริงปฏิบัติจริงไม่ต้องกังวลนะคะทางมหาวิทยาลัยทางหลักสูตรทางคณาจารย์ได้เตรียมให้พวกเรา ได้ฝึกจริงๆแน่นอนนะคะขอให้สถานการณ์คลี่คลายแล้วพวกเราจะกลับมาเรียนอย่างมีความสุขนะคะช่วงนี้อยู่ที่บ้านตั้งใจเรียนออนไลน์นะคะตั้งใจเตรียมตัวให้ดีอาจารย์ทุกท่านนะคะเตรียมเอกสารเรื่องของการสอนไว้ใน e-learning เรียบร้อยแล้วพวกเราก็ใช้ Zoom นะคะใช้ Microsoft Teams หรือว่า เครื่องมือต่างๆในการที่จะเรียนรู้ออนไลน์ด้วยกันนะคะซึ่งอาจารย์คิดว่าไม่ได้แตกต่างจากการที่เราเรียนในชั้นเรียนเรียนออนไลน์ก็เหมือนกันใกล้ชิดกับคณาจารย์ทุกคนพวกเราจะมีความสุขในเรื่องของการเรียนออนไลน์และที่สำคัญคือได้อยู่ใกล้คุณพ่อคุณแม่ได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะก็ฝากนักศึกษาทุกคนนะคะเรื่องของการเรียนต้องไม่ทิ้งนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพให้ดีแล้วก็กลับมาแล้วก็เจอกันนะคะเพื่อที่จะก้าวต่อไปให้ทันกับสถานการณ์การระบาดของโรคไม่ว่าจะโรคอะไรก็แล้วแต่นะคะที่จะก้าวมานะคะพวกเราคนไทยนะคะพวกเราซึ่งเป็นนักศึกษาทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพเทคนิคการแพทย์กายภาพบำบัดเราจะก้าวให้ทันโรคแล้วก็เป็นนักรบเสื้อกาวนะคะที่จะช่วยป้องกันในเรื่องของโรคระบาดแล้ว อาจารย์เชื่อมั่นนะคะว่าทุกคนสามารถที่จะเป็นกำลังสำคัญของประเทศไทยในอนาคตได้เป็นอย่างดีขอให้โชคดีทุกคนนะคะดูแลสุขภาพด้วยค่ะ